ยอดอัจฉริยะมหาลัยต่างเผ่าพันธุ์ พลังในตำนาน ระดับ Triple S ตอนที่ 10
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
หลังจากนั้น เอาละนักเรียนทั้งสองคนขึ้นบนเวที ฉันจะนับถอยหลัง3 วิ เมื่อครบ3 วิแล้วจึงลงมือได้ แต่ว่าห้ามเล่นถึงตายเด็ดขาด 3 2 1 อัศวินโทษทันอย่างฉัน เป็นอาชีพที่ซ่อนอยู่ในสาขาของอาชีพอัศวิน เหมือนกับอาชีพของอัศวินศักดิ์สิทธิ์เจ้าหมอนั่น แต่ว่าอัศวินโทษทันเป็นสายที่เน้นสร้าง damage ส่วนอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นสาย support สนับสนุน ขอเพียงแค่ฉันรีบเข้าถึงตัว และรีบโจมตีตอนที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ทันได้เพิ่ม buff เกมมันก็จะจบลงได้อย่างง่ายๆ แล้วเมื่อถึงตอนนั้น สายตาที่เธอจ้องมองมาที่ฉันมันจะต้องเปลี่ยนไป ย่า ทักษะดาบพลังเลือด จงพ่ายแพ้ไปซะ เอื้อ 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 น่าเบื่อจริงๆ นึกว่าจะเป็นคนมีความสามารถ นึกว่าจะมีอะไรดีมากกว่านี้ เห็นมากล้าท้าทายฉันแบบนั้น แค่แทงเขาแบบมวยไทยสวนไปทีเดียว ก็ปลิวไปกองกับพื้นซะแล้วเหรอเนี่ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ขอฉันตรวจสอบอาการบาดเจ็บของนายหน่อยนะ เมื่อกี้ ฉันยังมองไม่ทันเลยนะ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าอันดับ 001 ที่เขาได้รับมา เขาน่าจะเป็นของจริงแล้วแหละ กระดูกหัก5 ท่อน มีเลือดออกภายใน แล้วก็สลบไปแล้วครับ ส่งตัวเขาให้นักบวชรักษาซะ
ติดติด
คะแนน 300 คะแนนได้เพิ่มเข้าไปในบัตรนักศึกษาของนายแล้ว ขอบคุณครับ ดาบพลังเลือดที่พุ่งโจมตีอย่างกระทันหันแบบนั้น มันป้องกันยากจะตายไป แต่พี่แกเล่นยกเขาขึ้นมาสวยนิ่มๆ นี่ไงล่ะ อันดับ 001 บอกแล้วว่าเขาแตกต่าง คุณสมบัติพลังของสองคนนี้ อย่างน้อยๆก็ต้องห่างกัน 20 แต้ม นี่ โจอี้ นายช่วยมาประลองกับฉันสักรอบหนึ่งได้ไหม ตอนเจอกันที่ประตู สถานการณ์ในตอนนั้นกำลังวุ่นๆ เราเลยรู้แค่ว่าผู้หญิงคนนี้มีสายเลือดของเผ่าปีศาจ เพิ่งสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์ของเธอก็ได้รับการสืบทอดมาอีกด้วย พอได้เห็นแบบนี้แล้ว เราก็อยากจะทดสอบอานุภาพของมันดูเหมือนกันแฮะ ได้สิ อาวุธ ดาบโบราณจันทรามืด ระดับได้รับสืบทอด จำกัดเผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์มนุษย์ จำกัดอาชีพ นักดาบ ผลลัพธ์ไม่ระบุ อาวุธ ค้อนแสงพิศวง ระดับทองคำ3ดาว คุณสมบัติ ร่างกายบวก 18 สติปัญญาบวก 24 ผลลัพธ์ ทักษะสายแสงต่ำกว่าระดับ B ทั้งหมดบวก 1 ที่มาจากรางวัลของระบบ โว้โว้โว้เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามากำลังจะต่อสู้กันแล้วว่ะ <laughs> เลือดวัยรุ่นมันร้อนไง อ้าวอาจารย์สู้มาทำอะไรที่นี่กันครับเนี่ย ลีตงเซิงหนึ่งในผู้ดูแลแสงสูงโซซอยตี้ เทพมือปืนระดับ 29
นับถอยหลัง 3 2 1 เริ่มได้
ดาบ Extreme Shadow ฟันดาบเข้าโจมตีศัตรูด้วยความเร็วดุจสายฟ้า ค้อนพายุคลั่ง ยกค้อนขึ้นสูงเหวี่ยงลงด้วยพละกำลังที่ดุดัน สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและทำให้ศัตรูล่าถอย การโจมตีเมื่อกี้ของเขาแข็งแกร่งมาก สัตว์ประหลาดชัดๆ ดาบพลังเวท เพิ่มพลังเวทธาตุมืดให้อาวุธ โจมตีศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าด้วยอานุภาพธาตุมืดทรงพลัง <laughs> ดี ดีจริงๆ ในที่สุดฉันก็ได้เจอกับคนที่ทำให้ฉันได้ต่อสู้อย่างเต็มที่สักที มา เข้ามา ทักษะฟันย้อน โจมตีศัตรูจากแนวต่ำทำให้ศัตรูกระเด็นลอย แทงต่อเนื่องเสริมความแข็งแกร่ง เมื่อพุ่งโจมตีไปข้างหน้า จะมีการแทงโจมตีตามมาเพิ่มเติม ดาบสะบัดคลื่น โจมตีศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าด้วยแรงทรงพลัง และปลดปล่อยคลื่นสะบัดโจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบให้ปลิว ถล่มบรรพตทะยานต่ำไปเบื้องหน้า ใช้อาวุธกระแทกพื้น การโจมตีสุดท้ายอาจทำให้ศัตรูล้มลงได้ โอ้โห นั่นมันคือการต่อสู้ของเด็กใหม่สองคนจริงๆงั้นเหรอ เด็กใหม่สองคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เจ้าหนูน้อยนักดาบคนนั้นน่ะ ถ้ายังไม่รีบดึงไพ่ตายออกมาใช้ อีกไม่นานก็คงจะแพ้แล้วล่ะ ทำไมถึงคิดว่าเป็นแบบนั้นล่ะครับ ผมดูยังไงสองคนนี้ก็มีพลังพอๆกันนะครับ ทักษะตั้งท่าป้องกัน เสริมความแข็งแกร่ง สามารถดูดซับความเสียหายจากการโจมตีเบื้องหน้าได้ ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ อัศวินศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงค้อน3ครั้ง เธอก็สามารถสวนกลับได้ แต่ว่าตอนนี้อัศวินศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงค้อน2ครั้ง เธอถึงกับต้องยกดาบขึ้นมาป้องกัน ปกติคนที่เลือกอาวุธขนาดใหญ่ มักจะใช้กลยุทธ์ในการป้องกันแล้วค่อยโจมตีสวนกลับ เพื่อรักษาพลังของตัวเองเอาไว้ พวกเขาจะไม่ค่อยเหวี่ยงอาวุธมากเกินไป พวกเขาจะรอจนพบจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม แล้วหลังจากนั้นก็รีบโจมตีเพื่อเผด็จศึก แต่ว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความคิดที่จะเก็บแรงเอาไว้เลย ถ้าหากว่าเขาไม่โง่ เขาก็ต้องมีความมั่นใจในพลังของตัวเองมาก ตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ค้อนนั่นจำกัดทิศทางการเคลื่อนไหวของนักดาบอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายก็ต้องยกดาบขึ้นมาป้องกันการโจมตีของค้อน ฮ่า ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นออกจะสวยแท้ๆ แต่เจ้าผู้ชายคนนั้นกลับมุ่งหน้าโจมตี เขาไม่เคยคิดจะทนุถนอมเลยสักนิด ช่างเป็นผู้ชายที่หยาบคายชะมัด เขาทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นคงจะแค้นมากแน่ๆ เอาละ หมดเวลาอุ่นเครื่องแล้ว เมตตาแห่งพระเจ้า กำนันแห่งความกล้าหาญ พรแห่งศาสตราวุธ พรแห่งรุ่งอรุณ พรแห่งผู้พิทักษ์ พลังแรงกดดันนี่มันรุนแรงมาก นี่สินะ สถานะสูงสุดของเขา หอกแห่งชัยชนะ ดาบโกสชาโดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด ในระยะทางพอประมาณเพื่อฟันศัตรู คิดไว้แล้วว่าเธอจะต้องมาไม้นี้ เอ๊ะ นี่มัน ตั้งแต่เมื่อไร เอาละเธอจะสู้ต่อไหม พอแล้วไม่สู้แล้วล่ะ ค้อนจ่อหัวถึงขนาดนี้ สู้ต่อไปผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เมื่อกี้เธอยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลยไม่ใช่หรอ ทักษะนักดาบที่มีอานุภาพแรงสูง พลังธาตุมืดที่อยู่ในร่างกายของเธอ เธอยังไม่ได้ใช้เลยสักอย่าง ว้า โดนจับได้ซะแล้ว ก็แค่การประลองฝีมือกันเฉยๆเองนี่นา ใครมันจะไปดึงไพ่ลับของตัวเองมาใช้กันเล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นายเองก็ยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ฉันเคยดูคลิปตอนที่นายสอบใหญ่อยู่นะ พวกเรามาเพิ่มเพื่อนกันเถอะ แล้ววันหลังค่อยมาฝึกมือกันอีก หืม
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะครับ